มาสาธิตวิธีที่ทำ L สาม นะครับ เลือกพอร์ตที่เราจะใช้ ของผมใช้พอร์ตหนึ่งครับ
แล้วก็ทำการเช็คค่าสัญญาณพอร์ต
ปุ๊บ ทำการเช็คค่าสัญญาณ พอผ่านเสร็จปุ๊บ จะมีสาย Cat พอร์ต สามเมตร เสียบเข้า พอร์ตหนึ่งที่เราปลดออกนะครับโอเค
การเก็บสายให้เรียบร้อย โอเค
จะเสียบเข้า in ครับตอกอย่าลืมตอกเฟสนะครับ
มีทั้ง circuit แล้วก็เซอร์
circuit เก่าแล้วก็
circuit
circuit ใหม่ เข้า in อันนี้ที่สายที่เราปลดของลูกค้าอีกหลังนึงนะครับ ก็เอามาเสียบพอร์ตหนึ่ง นี่คือสายที่ ของลูกค้าหลังใหม่นะครับ เราก็มาเสียบพอร์ตสอง พอร์ตสองของ L สาม การเก็บสาย ก็เช็คความเรียบร้อยครับ ก็ปิดกล่อง